สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้พาเด็กๆไปย้อนวัยเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูตอนเด็กๆเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ดูได้ที่ EP 11 นะคะ เด็กๆคือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะ
Wat ga je zo doen? Milana. Milana. Waar ga je heen vliegen? Waar ga je heen vliegen? Waarheen? Thailand.
ที่นี่ดีนะคะ มีสวนของเล่นแล้วก็มีสวนที่ดูสัตว์มีโซนเล่นน้ำด้วยค่ะ
Kijk dan daar een heel kleintje lul. Kijk hier zo. Ellie, heel kleintje daar. Kijk. Bij die andere beneden.
Hij zou vinger aan. Nee, dat is
Zwarte zwaan.
หงส์ดำ
Kijk! Kijk!
Ja.
Daar is wat zwaan.
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรรู้ไหม
Zwaan Sidam.
หงส์ดำ
Hongdam? Hoezo Hongdam?
หงส์ดำ
Papa,
สวาสวาน
kijk, wat is dit?
Oh. Hong is zwaan.
Papa,
อย่า
Ja, ja.
wat is dit?
หงส์ดำลูก
Zwarte zwaan.
หนูอยากพูด คำว่าอะไร
Normaal is zwaan wit, toch?
Ja.
หนูอยากพูดภาษาอะไร
Deze is zwart.
จะได้พูดหงส์ดำได้ไหม
Hondam.
เห็นนะพูดได้ป่ะ
Honda.
แล้วพูดภาษาป้าป่าได้ไหมสวาอะไรนะ
Zwarte zwaan.
อะไรเห็นอะไรคะ
Daar maak ik het.
น้องจะได้ไม่ตื่นเต้นนะลูกน้องตื่นเต้น
Wat is dit? Wat is dit? Papi.
Mara's.
ค่ะ
Ja, dat zijn mara's. Dat zijn weer andere.
ตัวอะไรอ๋อ
Dat zijn mara's. Kijk daar.
ที่จะได้ถามป้า ป่าเมื่อกี้
Grote hamster.
นิสัยพอๆกันเลยค่ะพ่อลูกขี้แกล้งมาก
Twee met takkie. Jaden, twee met takkie. Wat zie je?
Wat is dit, papa?
Otter.
Papa, wat is dit?
Zeg maar,
En ook een glijbaan voor de otter.
otter. Ja, otter.
In die... Hoe lang komt hij daar dan op? Papa? Papa?
Ja.
Hoe lang komt hij daar bij de glijbaan op? Hallo, Daddy.
Weg is. Kom, gaan we kijken?
En nu boven.
Ja, en we gaan naar verder.
ขึ้นอย่างสิงลงอย่างแมวเลยลูก เมียตัวอะไร
Hij ging de poep niet oprapen, hè?
จะได้ครับ ตัวอะไรครับ
งูมา
ใช่เจเดนไหม
ใช่
เจเดนเป็นอะไรนะ
หมู
แล้วเมียน่าเป็นอะไร
Weet je wie dat is?
วัวค่ะ
Weet je wie dat is?
วัว
Poemba. Poemba.
เมียน่าไปขึ้นเรือกับป้าป่ากับเจเดนไหม ไม่ไป
Ik heb eigen zwembad.
<laughs> มีห่วงยางส่วนตัวไม่ต้องใส่นะคะ ถึงเจเดนยังว่ายน้ำไม่เป็น ต้องใส่ไว้ก่อน เครื่องบินค่ะ
เครื่องบินมันอะไร
ใช่ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณราวๆ15 นาทีก็เจอสองพ่อลูกนั้นพายเรือกลับมาแล้วค่ะ มันเรียกว่าพายสีดัน แต่ดูเจเดนจะ enjoy กับน้ำมาก ดูเจเดนดิ เจเดนสนุกแหละ
Wat een touwtje?
ลูกสนุกไหม สนุกปะป้าบาสนุกไหม
Zeker.
เหนื่อยไหม <laughs> ร้อนเลยป้าบาใช้พลังงานเยอะมาก อะไรคะ มันคืออะไร
ไฟ
รถไฟ
Tot 5.
ตบไฟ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 
พูดให้มันถูกดิ
ตบไฟตบไฟ
เจเดนรถอะไรลูก
รถไฟ
รถไฟ โอเค
ไม่ตบไฟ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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แข่งกับน้อง โอ้โห ไวมาก ชนะแล้ว
Ja.
มาแล้วเหรอคะ
Mag papa mee fietsen? Hier, ga maar rijden. Papa je achter staan.
ไปเลยมานะปัน โอ้โห จะถึงไง
Zo. Zo. Zo.
Baby man. Jij bent een baby, papa.
Ja. Ga jij maar snel fietsen dan?
Nee. Maar we moeten rechtop op mij. Maar ze moeten hierheen.
Zo, niet te snel hè?
102, ik rijd de 102.
Zo. Hier mag je maar 80 hè? Zo. Lekker aan het fietsen hè?
ไปถึงโซนเล่นน้ำกันแล้วนะคะ คือคนเยอะมากๆเลย อากาศมันร้อนเนาะ เด็กๆก็พากันเล่นน้ำ เจเดนกับมิลาน่าก็เล่นด้วยกันบ้าง หากันไม่เจอบ้างนะคะ น้องไปหาหนูเมื่อกี้
Daar is Milana. Kijk, jij wilt zoeken. Kijk daar.
นี่นี่ตรงต้นไม้นี่
Achter die vlag.
นี่ตรงต้นไม้นี่
Hier. Achter die mevrouw hier. Zie je wel?
แล้วน้ำสนุกไหมคะ
สนุก
แล้วน้ำเย็นไหม
มาใช่
คนเยอะไหมคะ
ใช่
สนุกไหมลูก แล้วสนุกไหมแม่ว่าจะได้แม่ว่ามันมืดเพราะหนูใส่แว่นตาเปล่า
ไม่ ตอนนี้จะได้มาเอาออกเป็นตา
โอเคเนี่ยแม่น่าเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม ครับ ได้ครับ ลงมาเลย ยัง
Ja.
โอเค นอนแล้วเหรอคะ สนุกไหมล่ะ นอนลงเหรอ เป็นไงมันมืดไหม
Ja? Ga je ook heel hard? Ga je ook heel hard met je ski, Harry? Nee?
Die is ook van plastic, hè? Plastic kan niet zo.
Ja, zo.
Meneer, jullie kinderen.
Zo, ik ben...
ฮัลโหล มาปั่นอะไรกันครับ
Zwaan.
ปั่นเรือ
Alles goed achterin?
โรแมนติกเนาะที่รัก
Zo romantisch. Daarom, je met z'n tweeën romantisch.
เรามารอขึ้นรถไฟค่ะ รอเป็นชั่วโมงเลย กิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะคะ
Ik heb,
เราไม่ซื้อค่ะลูกไปเก็บ ค่ะ เอาเก็บค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรเพลงก็ไม่มี
Een voordeel. 5 voor 6, dan is de drukte eraf. Ja.